วันนี้นะครับผมก็จะมีเมนูนะครับ เมนูที่จะเรียกว่าเด็ด หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นเมนูที่ภรรยาผมอยากกิน นั่นก็คือมาม่าต้มยำหม้อไฟไหมไม่มันเหมือนหม้อสุกี้นะ ในสไตล์แบบ JokeSocial นะครับ
Surprise, motherfucker.
<laughs> สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ JokeSocial ครับกับโปรเจกต์ใหม่นะครับของผมเอง นั่นก็คือเทอรัวครัวในคอน <laughs> ทำไมถึงต้องครัวในคอน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด เราเองก็ต้องทำอะไรกินในห้องในสไตล์แบบ JokeSocial นะครับ ถ้าใครสนใจก็ถ้าเกิดดูคลิปแล้วแบบอยากกินก็ไปหาทำกินกันได้ มา โอเคครับมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับ
แน่นอนครับการทำต้มยำนะครับ ก็ต้องมีตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรข่ามั้ง แล้วก็มีข้าวโพดอันนี้แฟนผมชอบ แล้วก็มีต้นหอมผักชีที่ขาดไม่ได้นะครับ อยู่คู่ครัวคนไทยนะครับ ก็ต้องคนอร์ครับผม แล้วก็มีเต้าหู้อันนี้เขาชอบส่วนตัว ง่ายๆเลยครับ ส่วนผักนะครับ ก็จะมีผักที่เราชอบกินกันทั้งนั้น มีอันนี้ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็อันนี้ตั้งโอ แล้วก็มีกวางตุ้ง ว้าว
ขึ้นช่ายไม่ใช่ป่ะ
เออ
ไม่เหมือน
ขึ้นช่ายก็ได้ครับ <laughs> ก็คือใครชอบผักอะไรก็เอาผักนั้นมาใส่แล้วกันตามจังหวะจับโคนนะครับ และอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สนับสนุนโดยออฟโร
แล้วก็มาดูวัตถุดิบนะครับ ต่อไปนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเน้นมาก เน้นมาก <laughs> นี่มีไข่ครับ แน่ ไข่ไม่พอนะครับ ก็ต้องมีหมูสามชั้นสไลด์ระวังล้มเด้อ <laughs> แล้วก็ หมูบาชาหมูบาชา เย้เฮ้ยมีอีกโทสันคอสไลด์ด้วยครับนี่และที่ขาดไม่ได้ครับต้มยำก็ต้องมีกุ้ง <laughs> นี่ตกตัวละ20 บาทเลยนะครับนี่ผมบอกเลยซื้อมา แล้วก็นมเนี่ยผมไม่รู้ใส่ช่วงไหนนะแต่ว่าแฟนผมให้ซื้อมาให้ก็ น่าจะเพิ่มความเข้มข้นนะครับกับมาม่ารสต้มยำของเรา ก็เรียบร้อยแล้วครับวัตถุดิบของเราพร้อมแล้วเตรียมพร้อมลุยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ผมตั้งอุ่นไว้เดี๋ยวผมจะปรับไฟให้มันเร่งให้มันเดือดแบบ 2,000 เลย เวลกูดรอดู
มาเริ่มกันเลยครับกับการปรุงรสนะครับ บอกได้เลยว่าเธอรวยจริงๆนะครับ คือทำมั่วจริงๆนะครับ ก็ตามสไตล์ JokeSocial แล้วก็มาดูตอนกินแล้วกันว่ามันกินได้หรือเปล่า แน่นอนน้ำได้ที่นะครับ ใส่เกลือ ถ้าตามความรู้สึกผมนะเพิ่มอีกหน่อย
ไม่ต้องใส่ขนาดนั้นเค็มไป
โอเคครับ ใส่เกลือเสร็จปุ๊บสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันครับคนอครับ ไม่ใส่ผงชูรสครับ แต่ใส่คนอแฟนผมว่าให้ทำอย่างนี้ครับ <laughs> สองก้อนสองก้อนคนอสองก้อนแซ่บแต่เกลือห้ามใส่ เกลือใส่ไม่ได้ แต่คนอสองก้อนแฟนผมก็บอกงี้อ่ะใส่คนอลงไปสองก้อน ตามคำเรียกร้อง ตอนหนึ่งใส่ไปแล้ว ตอนสองตามไป ตามด้วย อ่ะใส่ลงไป
นี่ข่านะครับทำแบบเรียวๆใบมะกรูดฉีกด้วย
ใส่ใบมะกรูดครับ
ไม่ต้องใส่หมดก็ได้
นี่สไตล์ผมนะครับ แล้วก็เหลือไฮไลท์นะครับ นี่รากผักชี ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยทำอะไรให้กับน้ำซุปนะครับ แต่ผมเห็นทุกร้านหรืออาหารที่เราต้มอ่ะ มันก็ต้องใส่รากผักชี พร้อมใส่ครับ เอ้ยลืมใส่ข้าวโพด เดี๋ยวมันไม่นุ่ม เป็นข้าวโพดเล็ก
เขาเรียกข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนโอ้ ระหว่างรอข้าวโพดสุกนะครับ ก็มาตักหมูบะเฉาะใส่ในหม้อกันแล้วกัน ผมกินเลยได้ไหมหิวเลย มาม่าที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นมาม่านะครับ แต่ที่เด็ดที่เราจะเอานั่นก็คือเครื่องปรุงนะครับที่อยู่ในซองนี้ <laughs> มันก็ไม่ยากหรอกจริงๆอะทำแต่ผมทำให้มันดูยากไปงั้นแหละครับ จริงๆก็ใส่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 ก็กินกินกันได้ครับ แต่ว่าระหว่างที่เราอยู่ในบ้านนะครับ ในช่วง work from home นะครับ ก็ดู YouTube หรือดูอินเทอร์เน็ตแล้วก็หัดทำตามกันไป ก็ได้นะครับ แก้เบื่อนะครับ อาจจะช่วยกันทำได้ภายในบ้าน เปิดร้านได้เลยนี่ทำไปเล่นนี่ โอ้ คุณผู้ชมว่าไง เปิดร้านนะ <laughs> ที่ขาดไม่ได้นะครับ พอเราใส่พวกนี้ลงไปปุ๊บ คนหน่อย แล้วเราก็ต้องชิม โอ้ very good และสิ่งที่ผมรอคอยและผมรุ้นมาตลอดนั่นก็คือนมนะครับ ก็ใส่นมลงไปนิดหนึ่ง นะใส่ช้อนเนี่ย
ลงไป
หนึ่งช้อนชา
นี่ช้อนโต๊ะป่ะ
ช้อนโต๊ะก็ได้
ผมว่าไม่มีได้ถูก
ไปต่อครับผมเราก็ต้องใส่หัวใจไก่ของเราลงไปนะครับนั่นก็คือมาม่าใครที่ชอบมาม่ารสไหนก็ใส่รสนั้นนะ ส่วนผมอยากให้มันเป็นต้มยำผมก็ใส่ต้มยำ ทีนี้มาถึงขั้นตอนครับการใส่ผักของผม เอาใส่ตามนะครับคุณเกต ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นผมกินได้เลยเนี่ยผักมันสดจริงเอาจริง ต้องเป็นงานแอปแตกแบบผมอ่ะคือต้องเข้าใจผมนะ
มันก็เป็น feel อะนะออมนะ เดี๋ยวเนี่ยคนทางบ้านก็ติดต่อมาเอ้ยคุณโต๊ะทำให้กินมั่งดีมันเจ๋งมากเลย ว้าว พระเจ้าจอร์จ มันกุ้งมาก ก็ระหว่างนี้ก็รอไปครับเร่งไฟหน่อย <laughs> หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งโต๊ะกินกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยดีกว่า ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากันต่อ ไป <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม บอกได้เลยว่า ผมพูดตรงๆ โคตรน่ากิน ผมบอกเลยโคตรน่ากิน แต่ก่อนอื่นชิมโชว์ ต้องชิมโชว์ อร่อยถึงเครื่องจริงๆนะครับ ถึงคนอมาก <laughs> เฮ้ยแต่แน่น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 เดี๋ยวขอลองนี่ขอลองชิ้นนี้นะ นุ่ม เลย ถ้าใครสนใจก็ไปทำตามได้นะมันไม่ยากหรอกแต่ผมก็ทำให้มันดูยากเหมือนกันแหละจริงๆก็ต้มน้ำให้เดือดใส่มาม่าใส่ผงมาม่าใส่คนอใส่ไข่ตะไคร้ตะไคร้ตะเคยอะไรก็ว่าไปใส่มาม่าลงไปปุ๊บใส่หมูสไลด์นู่นนี่นั่นปุ๊บกดไฟให้แรงที่สุดตุ๊บเสร็จสับ ได้กินแล้ว ขอกินกุ้งตัวละยี่สิบเด้อ โอ้เปิดร้านเลยดีกว่ามั้งอ่ะ อร่อยว่ะ พูดเลย โอ้ สุดจริงครับก็ น่าจะไม่เหลือร่องรอยอารยธรรมของการเป็นมาม่านะครับต้มยำหม้อไฟของผมไม่ต้องถามครับว่าอร่อยไม่อร่อยก็ทุกคนกินกันแบบสะบึมบึมบึม
กิน
นะจากที่คนได้ดูภาพกันมา แต่ว่าเขาก็ไม่อยากออกสื่อกันผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ แต่ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับทุกคนที่นั่งดูจนผมกินเสร็จนะครับสำหรับใครที่หิวนะครับก็ไปซื้อมาม่ากระป๋องหรือมาม่าถ้วยมาทำก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครว่างนะครับ ผมว่าน่าจะว่างนะครับเพราะว่า ออกไปกินร้านข้างนอกก็ยากอยู่ช่วงนี้ก็ลองทำกินกันเองได้กินเป็นครอบครัวได้ นะครับแล้วก็มาติดตามกันต่อนะครับว่าเมนูต่อไปของผมจะเป็นเมนูอะไรแล้วผมจะทำอะไรกินต่อนะครับก็จะทำอยู่ในคอนโดกันแบบนี้นะครับข้อจำกัดแบบนี้พื้นที่แบบนี้อย่างที่คนเข้าใจกัน เนาะยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเทอรัวครัวในคอนนะครับกับผม jokesocial ไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ
Surprise, motherfucker.